คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังคืนนรกสาปตอนที่ 49 บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อินทันตื่นตระหนกสุดขีดต่อเหตุการณ์เบื้องหน้าจ้องมองภาพนั้นแทบตาถลนออกนอกเบ้าตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปเป็นหินไปแล้วเมื่อชายคนนั้นยุติการกระทำอันสุดแสนจะประหลาดมหัศจรรย์ระคนสยดสยองนั้นและมันพระจะจากร่างนั้น ฉับพลันอินทันจึงได้สติจะขยับก้าวหันหลังเผ่นหนีด้วยความกลัวสุดชีวิตเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน หนุ่มใหญ่ต้องสะดุ้งเฮือก หยุดอยู่ตรงนั้น ซุ้มเสียงนั้นมีอำนาจเหลือเกินจนทำให้อินทันก้าวขาไม่ออกราวกับมีหินผาศิลาแลงหนักเป็นสิบสิบตัน มาทวงขาทั้งสองข้างของเขาเอาไว้ พรานหนุ่มแห่งบ้านดงมะไฟตัวแข็งทื่อตาเบิกโพลง พยายามจะขยับหนีและโผลงขึ้นก็ไม่มีเสียงอยู่ดี กลับมีเสียงอยู่ในใจเท่านั้น โอ้ทำไมเราก้าวขาไม่ออกพูดก็ไม่ได้ เอ็งอย่าเข้ามา เฮ้อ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  เจ้าสอดรู้สอดเห็นเรื่องของข้างั้นเหรอ อย่าอยู่เลย มันคนนั้นอยู่ในสภาพที่เปลือยเปล่าอวัยวะเพศดำมะเมื่อม แม้จะอ่อนตัวลงมากแล้วก็ยังมีขนาดมหึมาอยู่ดี เดินเข้ามาหาอินทันช้าๆพร้อมกับยื่นมือซ้ายเกร็งนิ้วชี้เพื่อจะเฉาะกระเดือกของอินทัน อย่าทำข้า อินทันหลุดปากออกมาได้พริบตานั้นมันคนนั้นชะงักนิ้วแล้วลดมือลงพร้อมกับเอ่ยเสียงกังวานว่า ได้แต่เจ้าจะต้องเป็นบริวารของเราตลอดไป พร้อมกับพูดมันคนนั้นใช้นิ้วชี้ข้างซ้ายจิ้มที่หน้าผากของอินทันจนสะดุ้งเฮือก จากนั้นหนุ่มใหญ่บ้านดงมะไฟก็มีอากัปกิริยาเปลี่ยนไป ที่หวาดหวั่นพรั่นพรึงอยู่ก็ปราศนาการไปสิ้นอินทันซิโลราบให้กับมันผู้นั้นนับแต่บัดนั้นส่วนจอมมนตราอาถรรพ์เดินกลับเข้าไปในกอไผ่สีสุกโดยไม่ชนอะไรเช่นกัน ทิ้งร่างที่กลายเป็นผีตายซากแห้งติดกระดูกอยู่ตรงนั้น ส่วนอินทันเดินกลับบ้านด้วยอาการเงียบงันและแปรเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จอมจักบุชานนท์และดาราต่างก็ตกตะลึงพรึงเพริดเช่นกันหมดต่อเรื่องราวที่อินทันเล่ามา และทั้งสามถึงกับเหงื่อแตกพรักๆหายใจหอบถี่กระพริบตาถี่ยิบแทบไม่เชื่อหูตนเองว่าจะได้สลับตับฟังเรื่องราวอันน่าประหลาดและน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ พ่อเฒ่าจอมถอนใจเฮือกใหญ่ถามเสียงแปร่งปล้า มันคือสางกุณาใช่ไหม ใช่ ดาราคล้ายอัดอั้นมานานเต็มทีรีบถามเสียงรัว แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ สีเพน ฮะสีเพน ทั้งสามหลุดปากเป็นประโยคเดียวกัน มิน่าที่ข้าเห็นในวันนั้นเป็นผีพรายตายซากจริงๆข้าตรองดูแล้วดูอีกตรองไม่ตกว่ามันเกิดจากอะไรใครทำ ที่แท้ก็เป็นการกระทำของไอ้สางกุณอานี่เอง เอ็งบอกมาสิอินทันจากเด็กแล้วกลายเป็นหญิงสาวอย่างรวดเร็วมันคือ นางพรายไงปู่ เป็นเช่นนี้นี่เอง เรามัวแต่แก้ที่ปลายเหตุคือกำจัดนางพรายซึ่งมีถึง100ตัวใช่ไหม ใช่แล้ว ชานนท์ขยับ ผมทำลายมันได้หลายครั้งหลายตัวจนมันแห้งตายเป็นพรายตายซากแต่มันก็หนีไปได้ทุกครั้งเป็นเพราะอะไรหรือนะอินทัน เพราะมันไม่มีวันตาย ทำไมไม่มีวันตายดาราสอดถามขึ้น เอ็งไม่น่าถามเพราะนางพายเหล่านั้นคือทายาทที่เกิดจากมนตราของท่านสาง จะกำจัดนางพรายลงได้ก็ต้องกำจัดท่านสางเท่านั้น พ่อเฒ่าจอมถามอีก มันสืบทอดทายาทถึง100นางเพื่ออะไรและทำไม เป็นคำถามที่ชานนท์และดาราต้องการฟังเช่นกัน ต่อชีวิตและเพิ่มพลังให้ท่านสาง ยังไงข้าไม่เข้าใจ นางพรายเหล่านั้นออกมาเสพสุขกับผู้ชายแล้วดูดเลือดเนื้อจนพวกผู้ชายเหล่านั้นแห้งเป็นผีตายซากอย่างที่เห็นในตอนแรกๆยังไงล่ะ จากนั้นพวกนางก็กลับเข้าแหล่งพักแล้วให้ท่านสางเสพต่ออีกที นางพรายเหล่านั้นจะทำเช่นนี้ไปทุกคืน แล้วทำไมสางกุณาถึงไม่ยอมออกมาจากแหล่งพักชานนท์ถาม เพราะท่านสางยังมีสรีระที่ไม่แกร่งกล้าพอ เมื่อไรจะแกร่งกล้าล่ะ ดาราสอดขึ้น จนกว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งในคืนมะรืนนี้ หมายความว่ายังไงนะอินทัน ดาราถามเสียงกระชั้น ก็หมายความว่ามีการสืบทอดทายาทอีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ท่านจางก็จะมีสรีระที่เป็นอมตะตลอดไป ไม่มีใครทำอะไรให้ท่านสางได้อีก เมื่อนั้นท่านสางก็จะออกมาสร้างอาณาจักรที่ตำบลดงมะไฟแห่งนี้ คนทั้งตำบลก็จะกลายเป็นบริวารของท่านสางไปจนหมดสิ้น และจะขยายอาณาจักรครอบคลุมไปยังหมู่บ้านและตำบลอื่นต่อไปเรื่อยๆ แล้วช่วงหลังชาวบ้านใช้แว่นตา มีชาวบ้านตกเป็นเหยื่อเพียงคืนละไม่กี่คนล่ะ พ่อเฒ่าจอมถาม ก็เดือดร้อน เดือดร้อนยังไง ชานนท์ถามเสียงรัว นางพรายที่ไม่เสพก็แห้งเป็นผีตายซากไป ท่านสางก็พลอยได้รับพลังน้อยลงไปด้วย จึงให้ข้าพาสีบัวไปให้เสพ เท่านั้นยังไม่พอ ท่านสางสั่งให้นางพรายหลอกล่อพวกผู้ชายหนุ่มๆเข้าไปในแหล่งพัก แล้วแบ่งปันกันเสพ ซึ่งก็ไม่เพียงพอ ท่านสางสั่งให้ข้าและไอ้พวกนั้นที่ทุกคนรู้ออกจับพวกผู้หญิงไปให้ท่านสางเสพโดยตรง ข้าก็จับเองน่ะแหละดารารวมทั้งเพลินตาเพลินใจ และแพรวกับวิไลด้วย ดาราผวาเข้าเงื้อมีดจะจ้วงแทงอินทันอย่างลืมตัวด้วยความข้างแค้น อย่าดารา ชานนท์ร้องห้าม พร้อมกับคว้าข้อมือดาราไว้ทันท่วงที ปล่อยพี่นนท์ดาราจะฆ่ามัน ฆ่าไม่ได้นะดารา อย่าลืมสิ ตอนนี้นะอินทันเป็นพวกเราแล้ว ต้องคุมสติให้ดีๆสิ ดารากระพริบตาถี่ยิบพร้อมกับถอนใจเฮือกใหญ่ และเรียกสติคืนมาอย่างรวดเร็ว ขอโทษนะนะอินทัน ไม่เป็นไร ข้าเข้าใจความรู้สึกของเองดี งั้นบอกมาแพรวกับวิไลเป็นไงมั่ง ข้าไม่รู้เลย เพราะพอส่งตัวให้ท่านสางแล้ว ข้าก็เลยไปหาสีบัว ที่คูหาข้างในเพื่อจะพาตัวกลับบ้าน แต่สีบัวไม่ยอมกลับ เพราะตกอยู่ในมนตราอาถรรพ์ของท่านสางเสียแล้ว โธ่แพรว วิไล ฉันเสียใจจริงๆ แต่เอาเถอะ ฉันจะเอาเธอออกมาจากการเป็นบริวารของมันให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือเธอทั้งสองจะกลายสภาพเป็นอะไรก็ตาม ดาราครวญทั้งน้ำตา ชานนท์ลูบไหล่มนดาราเบาๆ อย่าคิดอะไรเลย เรามาซักถามนายอินทันต่อเพื่อหาข้อมูลในการกำจัดไอ้ผีนรกตนนี้ให้ได้นะจ๊ะ ค่ะ จากนั้นชานนท์ดาราและพ่อเฒ่าจอมจักบุต่างก็ซักถามเอาความต่างๆจากอินทัน โดยเฉพาะแผ่นทองแดงอาคมรูปดาวห้าแฉก อินทันมีสีหน้างุนงงแต่ก็พยักพเยิดเมื่อได้รับฟังข้อมูลทั้งหมดทั้งยังยินยอมที่จะทำตามที่ทั้งสามสั่งการส่วนจะได้ผลหรือไม่เพียงใดนั้นเบื้องบนและอนาคตการเท่านั้นที่จะบอกได้ บ่ายจัดของวันนี้ ผู้ใหญ่ทองสุขมาที่บ้านเวียงหวายเพื่อพบผู้ใหญ่จิตและทราบว่าดาราลูกสาวมาที่นี่ด้วยซึ่งก็ไม่ผิดหวังเมื่อพบดาราและชานนท์อยู่ที่บ้านปู่จอมร้ายไปกว่านั้นผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านยังพบอินทันอยู่ที่นี่ด้วย ผู้นำหมู่บ้านแทบจะถลาเข้าไปจัดการกับสมุนเอกของจอมพรายกุณาแต่ลูกของแต่ละฝ่ายรีบห้ามพ่อของตนเองเป็นพลวัน พ่อยา นายอินทันกำลังจะร่วมมือกับฝ่ายเรากำจัดพวกมัน ชานนท์รีบบอก ร่วมมือยังไงวะชานนท์ในเมื่อมันเป็นพวกผีพรายไปแล้วจะเอามันไว้ทำไม ผู้ใหญ่จิตโวยวายลั่น ผู้ใหญ่ทองสุขก็ขึงขังเมื่อดาวราผู้เป็นลูกสาวห้ามเหยงเหยง พ่อใจเย็นสิคะนายอินทันกลับใจมาเป็นพวกเราแล้วนะ จะกลับใจได้ไงวะมันเป็นผีดิบไปแล้ว พ่อทั้งสองใจเย็นๆนั่งลงก่อนสิคะเดี๋ยวปู่จอมจะเป็นคนเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ผู้ใหญ่จิตและผู้ใหญ่ทองสุข ถึงได้หยุดอาการกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะจัดการกับอินทันแล้วนั่งลงตรงหน้าพ่อเฒ่าจอมซึ่งนั่งมองเฉยอยู่ พ่อเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมไอ้อินทันมันถึงได้มานั่งลอยหน้าอยู่ที่นี่ได้ โดยที่พ่อกับชานนท์และดาวราไม่จัดการอย่างใดอย่างหนึ่งกับมัน จิตถามผู้เป็นพ่อทันทีด้วยสีหน้าเคร่งเครียดรักคนฉงนฉงายเช่นเดียวกับทองสุข งั้นเองสองคนฟังนะ จากนั้นพ่อเฒ่าจอมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด รวมทั้งที่ถามไถ่จากอินทันและตบท้ายด้วยว่า ความจริงทั้งหมดที่ข้าและชานนท์กับดาวราได้ช่วยกันซักถามเอาความจากอินทันมัน ถ้าเองสงสัยอะไรยังไงอีกก็ถามอินทันมันเดี๋ยวนี้เลย ผู้ใหญ่จิตขยับก่อน พ่อจะกักตัวไอ้อินทันมันอยู่หรือพอค่ำลงมนตราที่ครอบงำมันอยู่จะมีอำนาจเหนือจิตใจมันในทันที เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกจิตข้าให้ชานนท์มันเตรียมการไว้แล้ว จิตถึงยังไงก็ยังไม่ค่อยจะวางใจในตัวลูกชายนักที่ผู้เป็นพ่อบอกว่าได้ให้ชานนท์เตรียมการจึงหันมาจ้องหน้าผู้เป็นลูกชายถามเบาๆว่า ชานนท์แน่ใจนะว่าทำได้เรื่องนี้เดิมพันด้วยชีวิตทีเดียวนะลูกพ่อเป็นห่วง พ่อไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะบอกความจริงให้พ่อทราบอยู่อย่างผมกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับสางกุณามาแล้วตลอดจนบริวารของมันด้วย พอตัวผมทาบกับพวกมันเท่านั้นต่างก็ร้องจากไม่ผิดโดนไฟฟ้าช็อตผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรในตอนนั้น งั้นก็ จิตยั้งปากไว้แค่นั้นเพราะได้รับสัญญาณจากปู่จอมผู้เป็นพ่อ พ่อดาราจะบอกอะไรให้เราไปคุยกันทางโน้นดีกว่า ดารารีบเดินนำผู้เป็นพ่อเนื่องจากผู้ใหญ่ทองสุขทำท่าอ้าปากจะถามว่าชานนท์มีอะไรดีในตัวพวกผีพรายถึงได้ร้องจากเช่นนั้น และก็ได้ทราบความจริงทั้งหมดจากปากของลูกสาวในที่สุด กระทั่งเวลาผ่านไปผู้ใหญ่จิตและผู้ใหญ่ทองสุขก็ลงเรือนไป โดยผู้ใหญ่ทองสุขรับอาสาไปบ้านดงมะไฟเพื่อเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดให้กับกำนันสุธีรับทราบ ยามนี้อินทาเริ่มมีอาการกระสับกระส่ายเห็นได้ชัดไม่ผิดคนติดยาเมื่อถึงเวลาต้องเสพแต่ไม่มีเสพจึงออกอาการเสี้ยนยา โดยเริ่มจากอาการเล็กน้อยไปถึงอาการที่หนัก ตะวันเริ่มจะลับขอบฟ้าอินทันตาขุ่นขวางเห็นได้ชัดผุดลุกผุดนั่งถ้าไม่มีโซ่ที่ล่ามไว้คงโลดแล่นลงเรือนไปแล้ว ทุกอิริยาบถของสมุนเอกจอมพรายกุณาอยู่ในสายตาของผู้เฒ่าจอมทั้งสิ้น แต่ยังไม่ลงมือทำการแก้ไขมนตราอาถรรพ์ใดๆ เพราะรอชานนท์กับดาวรากลับมาเสียก่อน เผื่อได้แผ่นทองแดงอาคมรูปดาวห้าเฉกก็จะได้ทำการแก้ไขโดยเริ่มจากอินทันไปเลย กระทั่งตะวันจะหมดแสงรมร่ออินทันดิ้นโครมครามเปล่งเสียงประหลาดออกมา แค่นี้รั้งข้าไม่อยู่หรอก โซ่ขนาด8 หุนซึ่งล่ามช้างขาดกระจุย เมื่ออินทันกระชากด้วยสองมือเมื่อตะวันลับแสงไปพอดิบพอดีโดยอำนาจมนตราของสางกุณาที่ครอบงำอยู่ทำให้อินทันมีพละกำลังเหนือมนุษย์ขึ้นมาถึง10 เท่า ขณะนั้นสมุนเอกของจอมพรายกุณายื่นตระหง่านในตาดุดันแข็งกร้าว หันไปจ้องพ่อเฒ่าจอมจักบุซึ่งนั่งอยู่บนตั่งเฝ้ามองอยู่นานแล้วด้วยอาการไม่สะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น พริบตานั้น ไอ้แก เอ็งตายซะเถอะ อินทันผู้ไร้สติคำรามลั่นพร้อมทั้งทะยานเข้าไปเพื่อใช้สองมือตะปบลำคอของท่านผู้เฒ่า วินาทีนั้น สิ่งหนึ่งละลิ้วเข้าครอบร่างของอินทันไว้มันคือแหอาคมเล็กๆขนาดเท่าร่มชายหาด โอ้ย สมุนเอกสางกุณาร้องลั่นราวกับโดนไฟเผาเข้าร่าง สองมือตะกายแหอาคมนั้นอย่างรวดเร็วเพื่อสลัดเวียงออกทิ้งทว่ายิ่งสลัดเวียงเท่าไหร่แหอาคมก็ยิ่งครอบร่างของอินทันแน่นเข้าไปอีก ยังร้อนราวกับตกอยู่ในกองเพลิง อินทันล้มก้นกระแทกลงกับพื้นบ้านเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แหอาคมก็ยังคลุมอยู่เช่นเดิมสองมือของสมุนจอมพรายกุณาก็ยังตะกายอยู่ตลอดเวลา โอ้ยข้าร้อนเหลือเกินข้ายอมแพ้แล้ว เอาแหออกให้ข้าที ก่อนที่พ่อเฒ่าจอมจะลุกจากที่มาจัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง หนุ่มสาวทั้งสองโผล่ขึ้นเรือนมาด้วยอาการเหน็ดเหนื่อยชานนท์รีบกระซิบบอกผู้เป็นปู่ หาไม่เจอครับ จอมพยักหน้ารับทราบชนิดหนึ่ง ค่อยว่ากัน เอ็งจัดการกับอินทันมันสิตามแผนที่เราวางไว้ ครับปู่จากนั้นชานนท์ปรีเข้าหาอินทันพร้อมกับกระชากแหอาคมของปู่จอมออกอย่างรวดเร็ว พริบตานั้น อินทันตวัดมือทั้งสองข้างเข้าใส่ชานนท์ที่หมายคือก้านคอของเจ้าหนุ่ม สองมือของสมุนเอกจอมพรายกุณาสัมผัสกับอากาศเพราะชานนท์ก้มหลบเนื่องจากเตรียมการมาดิบดี ขณะเดียวกันเขาก็สลัดผ้ายันสีแดงรูปดาวห้าแฉกซึ่งพ่อเฒ่าจอมทำเตรียมไว้ให้ปะติดหน้าอกอินทานรวดเร็ว เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักผ้ายันผืนนั้นทาบติดโดยไม่มีหลุดทั้งที่ชานนท์ไม่ได้ใช้มือกดไว้เลย อินทันร้องลั่นมือกลางตีนกลางไม่ผิดโดนไฟฟ้าช็อต ในพริบตานั้นชานนท์บริกรรมคาถาพระเจ้าห้าพระองค์รวดเร็ว พร้อมกับใช้มือข้างขวากางห้านิ้วออกกระแทกเข้าไปที่ผ้ายันซึ่งติดหน้าอกอินทันอยู่ หนุ่มใหญ่แห่งดงมะไฟร้องลั่นพร้อมทั้งอ้าขาผวาปีกมือกลางตีนกลางอีกครั้งเมื่อคล้ายกับมีแสงออกจากห้านิ้วของชานนท์พุ่งกระทบเข้าใส่ผ้ายันแล้วดูดเอาแสงนั้นผ่านเข้าไปในอกของอินทันสมุนเอกของสางกุณาหงายหลังพรึงแน่นิ่งไม่ไหวติงไปในที่สุด ชานนท์ขยับถอยหลังมายืนในระดับเดียวกับดาวราและปู่จอมซึ่งเอ่ยเกือบจะเป็นเสียงเดียวกันว่า แผนขั้นแรกของเราได้ผล100% หากอินทันมันฟื้นขึ้นมามันก็หลุดพ้นจากอำนาจมนตราของสางกุณาในทันที ปู่จอมบอกอย่างมั่นใจ เกิดนะอินทันไม่เป็นอย่างที่เราคิดล่ะคะปู่จะทำยังไง ดาราถามอย่างไม่แน่ใจ เอ็งไม่ต้องห่วงหรอก จานนท์มันทำสำเร็จแล้ว เอ็งก็เห็นกับตาแล้วนี่ ข้ายังทำไม่ได้อย่างมันเลย หญิงสาวจึงวางใจในที่สุด โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ